จะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยไม่ใช่ตำรวจตำรวจมีหน้าที่กล่าวหา เราก็ต้องแก้ข้อกล่าวหาและศาลเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ตัดสินว่าผมผิดหรือไม่ผิดดังนั้นวันนี้ก็ ชวนทนายความมา เพื่อที่จะยื่นเอกสารให้ถูกต้องและเป็นการให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานสอบสวนด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดที่ ตั้งแต่มีเรื่องขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้หายไปไหนผมเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันสร้างความอับอายกับตัวเอง วงตระกูลญาติมิตรเพื่อนฝูง แทบจะพบหน้าใครไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยสังคมไทยเนี่ยนะครับ มักจะตัดสินจากสื่อ และก็ตัดสินจากข้อกล่าวหาทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้พิสูจน์เพราะว่าต้องใช้เวลา ในการพิสูจน์นะครับดังนั้นก็ขอความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนด้วยว่า ผม เจ๋งดอกจิก ยืนยันในความบริสุทธิ์
เอกสารมากน้อยแค่ไหนคะวันนี้ที่นำมาสักกี่หน้าได้
ยังไม่ยังไม่ได้มานะเพราะว่ามันเป็นส่วนราชการ
ทนายเอกสาร
เอกสาร
หมายหมายความว่าบางบางบางอันเนี่ยมันเป็นเอกสารของส่วนราชการ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ตั้งแต่หลังเกิดเหตุได้มีการเจอหรือพูดคุยกับคุณศรีสุวรรณไหมครับ
โอ้ไม่เจอเลยผมเข้าวัดอย่างเดียวเลยเป็นเด็กวัดนะต้องกินอาหารก้นบาตร
ไปอยู่วัดไหนมาคะ
แต่นะแต่ในกรุงเทพนี่แหละ
จะไปให้
ปฏิบัติปฏิบัติธรรมเพื่อความสบายใจอาย
ได้คุยได้คุยกับคุณเอกบ้างไหมคะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย
ผมไม่เจอใครเลยครับผมอยู่วัดปฏิบัติธรรมปิดวาจา